สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเที่ยว ชมบรรยากาศที่สวนหลวงรเก้านะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศดีเย็นสบายมากเลยครับพี่น้อง มีเพื่อนๆ อ
When you tight, I can't lie.
ออกกำลังกายในตอนเช้าๆนะครับ มีประชาชนมาออกวิ่ง ออกกำลังกายตอนเช้าๆ เยอะมาก ผมเพิ่งรู้ว่าบรรยากาศยามเช้าๆที่สวนหลวงรเก้าเนี่ย ดีขนาดนี้นี่เอง มิน่าล่ะ ถึงว่าทำไมมีคนมาออกกำลังกายเยอะมาก ไปชมเลยครับ
Calling me crazy, going off city, drive it out my spotlight. Rolling with the thing when you try to be the only thing I know. I hold this, but you let go my soul so easy. I'm falling, darkness breaks the quiet, come inside, my heart's beating, beating,
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ผมยังมีอีกหลายคลิปนะครับ ให้ดูเป็น คลิปสั้นๆ พี่น้องจะได้ไม่เซ็ง พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ